ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดหนองพงนกนะครับผม จังหวัดนครปฐม ก็เป็นวัดที่ กำลัง ก่อสร้างประติมากรรมต่างๆนะครับ รวมถึงโบสถ์แล้วก็วิหารเจดีย์ด้วยนะครับ นะครับ พระเขาจะประดับประดาด้วย เป็นอัญมณีนะครับ สวย แล้วก็ตรงอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปไหว้พระข้างในนะครับผม แล้วก็มีวัตถุมงคลให้เช่าอยู่บริเวณฝั่งนู้น ก็จะมีวัตถุมงคล ให้เช่าด้วยนะครับผม ก็วัดเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็น ก็เข้ามาก็อย่าลืมดูแลเรื่องมาตรการโควิดตามที่เขากำหนดด้วยนะครับผม นะครับ เขาก็จะมีอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ มีขายหวย มีอะไรด้วยนะครับผม สวยครับข้างใน ข้างใน เป็นพระ ปฐมองค์เบลเลอร์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านข้างนะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ ก็ ช่วงนี้จะร้อนนิดนึงนะครับ ช่วงผมมาช่วงกลางวัน อากาศจะร้อนนิดนึง แต่ก็ มีที่ร่ม ให้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นมีของขายมีอะไรด้วย นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงทานนะครับผม แล้วก็บริจาคแล้วก็ สามารถที่จะมากินข้าวตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ก็จะมี น้ำมี อาหารบริการนะครับ ลองดูน่ากินมากเลยครับ แต่ละอย่าง อืม กินฟรีนะครับ เราก็เป็นการทำบุญให้กับโรงทานไปนะครับผม ตรงนี้เลย